ค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 848 นะคะ 848 คือยังไง 848 ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาด 8 เซน 1 ผืน อยู่ด้านบนฝั่งนี้ 1 ผืนนะคะ แล้วก็จะอีก 1 ผืนจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ 4 เซนจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นรุ่น 848 ตัวนี้จะเก็บปลาได้ตั้งแต่ 4 เซนไปจนถึง 8 เซนนะคะ สมมุติว่าปลาขนาด 5 เซนจะลอดผ่าน 8 เซนไปได้ก็จริงนะคะ ปลาขนาด 5 เซนจะลอดผ่าน 8 เซนไปได้ก็จริง แต่ก็จะไปติด 4 เซนที่อยู่ตรงกลางนี้นะคะ จะไปติด 4 เซนที่อยู่ตรงกลางเหมือนกัน เข้าได้ทั้งสองฝั่ง ถูกได้ทั้งสองฝั่งนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะเก็บปลาได้หลายไซส์นะคะ รุ่นนี้เก็บได้ตั้งแต่ 4 ถึง 8 9 เซนนะคะ ของเราจะเป็นสูตรติดเทอร์โบรับประกันกางง่ายที่สุดนะคะ ไม่หมดปัญหาข่ายพันกันกับเชือกและลูกตะกั่วแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ